เริ่มต้นมื้ออาหารสุดพิเศษของคุณ ด้วยชุดเตาอัจฉริยะจาก Smart Living ไม่ว่าจะเมนูไหน เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ชุดเตาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งการอบ การนึ่ง หรือจะเป็นการย่างโดยใช้ไอน้ำเข้ามาช่วย ผิวสัมผัสไม่แห้งจนเกินไป กรอบนอกนุ่มใน ได้สนุกไปกับทุกช่วงเวลาในการทำอาหาร และใหม่ ฟังก์ชันการอบลมร้อน ทอดโดยไร้น้ำมัน สามารถทำอาหารพร้อมกัน ทั้งอบด้านล่างและผัดด้านบน ปรับแรงลมแค่เพียงโบกมือ ดีไซน์โค้งรองรับกับการใช้งาน ช่วยให้การทำครัวของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน แถมยังทำความสะอาดได้ง่าย เพียงแค่ถอดเช็ด ปิด รังสรรค์มื้อสุดพิเศษอย่างมีความสุขได้ง่ายๆ ครบจบในตัวเดียว ครัวไทยไร้ควันต้อง Smart Living สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่ Showroom Smart Living ชั้น สอง Design Village เกษตรนวมินทร์